สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มีคนบอกว่าซันแมนกว่าผู้ใหญ่บ้านจริงหรือเปล่า ส่วนตัวแอดดิวว่าผู้ชายทุกคนมีมุมมองและมีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปเนาะเออใครจะชอบใครชอบสไตล์ไหนก็แล้วแต่นะครับ อ่าซันแมนกว่าผู้ใหญ่บ้านหรอแพรวพราวมีเงินสองร้อยกว่าล้านเงินจากไหนไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านช่วยสร้างหรอไม่ว่าการแสดงกลุ่มปิด นะครับ ผู้ใหญ่บ้านไม่เคยเอาสักบาท เงินที่ขายของเขาไปทำพรีเซนเตอร์หรือ YouTube เขา และที่เขาเก็บเอามาสร้างบ้านสร้างนู่นสร้างนี่ที่ยโสธรเพื่อใครก็เพื่อทุกอย่างที่ดินเขาซื้อไปดูคลิปเก่าๆเขาซื้อเพราะไม่ต้องการให้ใครมาดูถูกว่ามาเกาะฝ่ายแพรวพราวอย่างเดียว ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาอยากให้แพรวพราวให้พ่อแม่และให้ลูกของเขามีความสุขในตัวของเขาไอ้คนที่บอกรู้ดีลองกลับกันถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่บ้านคุณจะฟ้องเงินแบ่งครึ่งให้ ในบัญชีสองร้อยกว่าล้านไหมแต่ผู้ใหญ่บ้านเขาไม่เอาไงเพราะเขาต้องการไว้ให้ลูกแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่โตขึ้นลูกจะได้ไหมส่วนนี้ บ้านยโสธรมีแค่พื้นบ้าน เท่านั้นที่เป็นสิ่งปลูกสร้างอื่นๆนะครับ นางก็ อยู่บ้านหลังนั้นไปนะครับก็มีความสุขกันไปณตอนนั้น ซึ่งตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือซัน นะครับ สามีใหม่ของแพรวพราว ก็ได้เข้ามาเติมเต็มชีวิตที่ ผู้หญิงคนหนึ่งขาดหายไปคือลูกต้องมีพ่อก็จริงแต่พ่อก็คือพ่อแท้ๆนะครับต้อง อยู่กับพ่อแท้ๆบ้าง แต่ถ้าพ่อแบบป่าปี๊พ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นมุมน่ารักของแพรวกับซันที่เออผู้หญิงคนนี้เขาเจอผู้ชายที่ดีแล้วก็โชคดีตรงที่ว่าน้องซันเขารักเด็ก ก็ถือว่าเป็นโบนัสสองรอบนะครับโชคดีไป นะ เอ่อแอดดิวคะบอสซัน เรื่องเนี้ยแอดดิวช่วยพูดกระจ่างหน่อยได้ไหมมีคำถามออกมานะครับนะว่า อ่า แอดเขาเหนื่อยด้วยกันมาเนาะไปทำงานที่ไหนก็เห็นบอสซันไปกับบอสแพรวตลอดนะ แอดแม้งานจะเดี่ยวบอสซันก็ขึ้นเวทีไปดูแลบอสแพรวด้วยนะคะจะไปว่าบอสซันเกาะบอสแพรวไม่ได้หรอกค่ะเพราะเราติดตามมาตลอดแทบทุกคลิปก็ว่าได้ ติดตามตั้งแต่คลิปแรกที่บอสซันเข้าตอนนี้ อ่าบอสซันยิ่ง อ่าเป็นพระศึกมาใหม่ๆจนถึงตอนนี้เขาก็ช่วยกันทำมาหากินช่วยกันดูแลลูกๆทำไมพวกคุณอคติกันจังกับบอสซันจังเลยนะครับเท่าที่ดูเขาก็ ไม่ได้ทำอะไรรุนแรง แอดเราก็เป็นกลางเนาะเออเป็นกลางนะน้อยมากจะเห็นเขาออกมาตอบโต้บ้างแต่น้อยครั้ง เงินทุกบาททุกสตางค์ก็อยู่ที่เมียหมดพวกคุณก็ลดอคติหน่อยนะถ้าคุณเป็นเมียเขาเนี่ยคุณได้เงินจากสามีแบบนี้คุณก็รักเขาถูกไหมเออเขารักครอบครัวรักภรรยาและลูกๆอนาคตเขาจะเป็นอย่างไรพวกเราอย่าไปคาดเดาให้เขาเลยนะคะแต่วันนี้พวกเขาให้บอสซันรักบอสแพรวและลุกให้เหมือนเดิม นะครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆเข้ามาทำให้บอสซันรีบบอกแพรวน้อยลงแค่นี้ เอฟ ซี ทั้งหลายก็ดีใจแล้ว จำไว้นะครับบอสซันพวกเรารักสองบอสมากค่ะแอดดิวรักที่สุดนะคะอ่า แล้วขอบคุณแอดดิวสุดหล่อที่ให้พื้นที่พวกเราแสดงความคิดเห็นขอบคุณจริงๆเรารัก ทุกคน แสงทองนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่มีสติในการใช้ชีวิตขอบคุณที่รับรู้ว่าตอนนี้แพรวกับซันเขาคบกันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้เพราะว่าทุกคนโตขึ้นทุกคนมี พื้นที่เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ทุกคนสามารถสร้างตัวเองได้จากน้ำพักน้ำแรงเมื่อสองคนอยู่ด้วยกันอย่างแพรวกับซันเนี่ยถ้าคุณตัดคำว่าเกาะกับแมงดาออกไปคุณจะรู้เลยว่าน้องซันทำงานจริงๆแล้วก็น้องซันทำเพื่อองค์กรและทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราเห็นน้องซันอยู่กับลูกน้องอยู่กับทีมงานเนี่ยมันก็คือการทำอะไรบางอย่างเพื่อสร้างเพื่อ อ่าจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเก็บขยะหรือจะเป็นการทำโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่ที่เราสามารถที่จะ มีชีวิตอยู่และดูต่อไปได้เนี่ยนะครับเราต้องรักตัวเองก่อนนะรักตัวเองแล้วก็เอาชีวิตเนี่ย รอดปีต่อปีไปให้ได้เพื่อดูความเติบโตของซันวงศ์ธร อีกหน่อยเขาก็หล่อขึ้นดูดีขึ้นเพราะเขายืดตัว น้องยังเด็กแต่น้องมีความเข้าใจในเรื่องราวของการทำงานทำธุรกิจอย่างดีมากๆแอดใช้คำว่าดีมากๆเลยเพราะว่าปกติเด็กที่มีธุรกิจนะครับเขาก็จะมี คนที่คอยบอกหรือไปซื้อคอร์สมาให้ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ซึ่งโดนโกงไปหลายคนแล้วแต่น้องซันเนี่ยเขาอยู่กับคนที่ไว้ใจซึ่งเป็นมืออาชีพมืออาชีพของกลุ่มของแสงทองเนี่ย ก็มีหลายคนนะครับถ้าเขาเจ๊งจริงๆหรือทำออกมาแล้วไม่ดีจริงๆป่านนี้ครับไม่ต้องถึงสองปีหรอกมันเจ๊งไปนานแล้ว แต่มันไม่เจ๊งเพราะว่าคำว่าแสงทองเนี่ยมันอยู่มานานนะครับแล้วบิ๊กก็เคยมาแจมบิ๊กก็ไปออกของบิ๊กนะครับมันก็เป็นคนละส่วนก็เหมือนน้องซันแหละที่อนาคตเดี๋ยวก็ต้องมีส่วนของน้องซันซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงชิมลางและน้องซันที่ยังออกเดี่ยวออกอ่าเป็นเป็นแบรนด์ของตัวเองไม่ได้ก็เพราะว่าหนึ่งคือภาษา น้องยังพูดภาษาอีสานไม่เก่งนะครับซึ่งภาษาอีสานเนี่ยสำคัญไหมจริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากแค่ฟังเป็นพอรู้พอเข้าใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือหนึ่งคือความมีวินัย ความมีวิมีวินัยนะครับแล้วก็การรู้จักตัวตนของตัวเองเป็นตัวของตัวเองนะครับอันนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอ่าให้น้องซันเนี่ยให้เวลาเขาสักหน่อยนะครับเผื่ออาจจะดีขึ้น ขอบคุณครับแม่ อ่ะ พอดีเมื่อกี้แม่มานะครับเอาอ่าข้าวเหนียวมาให้นะครับคือแอดเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยตอนช่วงประมาณ เก้าโมงนะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับเรามีความรู้สึกนะตรงๆเลยว่าอ่ะเรื่องของซันก่อน แพรวและลูกๆให้เหมือนเดิม นะ ให้บอสซันมีสิ่งที่ ดีมากกว่าเดิมและทุกคนเนี่ยเขาก็หวังว่าน้องซันจะทำออกมาได้ดีมากๆคือความหวังอยู่ที่หัวหน้าครอบครัวครับน้องซันต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวแพรวๆนะต้องดูแลแพรวๆให้ดีๆนะดูแลให้ดีกว่าพ่อบิ๊กไปเลยสู้ๆไม่ต้องไปสนใจใคร เราทำเพื่อความสุขของพวกเราครอบครัวเราแล้วก็องค์กรและก็รวมถึงมิตรรักแฟนเพลงที่เข้ามาชื่นชมชื่นชอบและสิ่งที่แอดดิวอยากจะบอกจริงๆเลยแล้วขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของ เอฟ ซี เราขาด เอฟ ซี ไม่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี คือแรงผลักดันคือ inspiration ที่ทำให้เรายืนหยัดอยู่ทุกวันนี้ได้เพราะความรักของพวกเขาการมีความรักการมีกำลังใจที่มอบให้กันในทุกๆวันเนี่ยมันจะทำให้เราเข้มแข็งจะทำให้เรามีแรงที่จะสู้ต่อไปอ่ะคุณคิดง่ายๆครับสมมุติว่าคุณไปเล่นน่ะ เล่นคอนเสิร์ตหรือเล่นในงานที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เอ่อคุณตกลงไว้ แปดหมื่น ใช่ไหมครับอ่ะจริงๆกันมากกว่าแปดหมื่นแต่นี่คือแค่วิเคราะห์เฉยๆอ่ะเอาเป็น สองแสน เลยอ่ะคุณถูกจ้างเงิน สองแสน นะครับแล้วคุณจะทำยังไงต่อไปคุณก็ต้องไปเตรียมพร้อมเพื่อไปรับเรื่องแล้วเซ็นสัญญาแล้วเล่นนะเมื่อคุณเล่นแล้วทาง ฝ่ายเจ้าของเขาเกิดช็อตเงินขึ้นมาล่ะโดนปล้นหรือ อะไรก็ตามแต่เนี่ยคุณรู้สึกเฟลไหมที่ได้เงินกลับมาไม่ถึง สองแสน คุณอาจจะได้แค่หมื่นเดียว หมื่นเดียว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน กูลดเยอะไปป่าวะ เดี๋ยว หมื่นเดียว คุณได้ไปหมื่นเดียวเนี่ยอะ คุณจะทำยังไง คุณจะไปฟ้องร้องเขาไหม ซึ่งเขากำลังถูกโกงไปอยู่อ่ะ เออ นะ มันก็ต้องเข้าใจเขาใช่ไหม เข้าใจ ใช่ เราเข้าใจ แต่มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยโชคดีเท่าไหร่ เรียกง่ายๆว่าทำไมกูซวยจังวะอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณต้องเซ็นสัญญาครับ นะ แล้วระบุมาว่าพร้อมเมื่อไหร่ให้เมื่อไหร่ แล้วก็ไปแจ้งความ พาคู่กรณีไปแจ้งความ พาเจ้าของอะว่าถูกโกงนะครับ อ่า ไปเป็นแสนเลยอะไรอย่างเงี้ย เหลือเงินติดตัวอยู่ สองหมื่น ก็เลยให้แพรวๆ สองหมื่น ไปก่อน อีกที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันนะครับ แล้วคนที่เอาไปคืออาจจะเป็นโจร อาจจะเป็นคนที่ลักขโมยเงินอะไรเงี้ย ซึ่งเราจับตัวไม่ได้ เดี๋ยวตำรวจเขาจับตัวเองนะ ถ้าไม่มีคืนเดี๋ยวทางรัฐก็ออกให้ มันก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตเหมือนกันนะ มันมีความเสี่ยง ฉะนั้นความเสี่ยงนะครับ มันก็ต้องได้มาก่อนที่จะโชว์ ถูกไหม เออ ไม่ใช่ว่าร้องเสร็จปุ๊บคุณไม่ให้เงินเขา คุณต้องให้เงินเขาก่อนแล้วเขาจะโชว์ เพื่อที่จะ อ่า ให้คุณ ให้คนที่ให้อ่ะ ดูความเป็นมืออาชีพของการแสดงของเราไปด้วย แล้วคุณจะพอใจและมันเป็นการวัดใจ เพราะว่าบางคนเนี่ยเล่นเต็มที่จ้างสิบเล่นร้อย แต่เงินแม่ไม่มีพิเศษเลยอย่างเงี้ย ไม่มีทิปเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นะครับ อ่า แล้วแต่วงครับ แล้วแต่ อ่า วงการเนาะว่าจะเอายังไงทำอย่างไรนะ ส่วนที่เหลือแปลวกับซันก็ยังรักกันยังไปด้วยกันได้เหมือนเดิม เพราะเขาคือคู่เคมีเข้ากัน ส่วนบิ๊กนะครับก็มีชีวิตใหม่ที่ดี แล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมายแค่อยู่กับน้องเบสลูกสมรัก เขาก็มีความสุขแล้ว ไปกินนู่นไปกินนี่ อ่าบิ๊กเขาก็มีเงินมีทองของเขา ซึ่งจริงๆแล้วแอดดิวบอกตรงนี้ว่าสอง อ่า อดีตผัวเมียภรรยาเนี่ยไม่ควรฟ้องร้องกัน ไม่ควรเก็บเงินใครทั้งนั้นนะครับ ไม่ควรทำแบบนี้ เพราะสงสารผู้หญิง สงสารลูกนะครับ อย่าไปเอาเงินเขาเยอะ แล้วไม่ควรฟ้องอะไรแบบนี้ เราเป็นผู้ชายแมนๆ เราต้องสู้ เราต้องอดทนนะครับ เราซื้อ iPhone ให้น้องเบสขนาดนี้แล้วเนี่ย ราคาจะเป็นแสนอยู่แล้ว คุณก็มีเงินอยู่แล้ว คุณอย่าทำแบบนี้ เพราะ ผู้หญิงเขาก็จะนะมีอาการสั่นแล้วก็จะทำงานไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะมีความกังวลแต่ถ้าบิ๊กถอนฟ้องทุกอย่างจะดีขึ้นคนก็รักบิ๊กขึ้นแอดดิวก็เป็นกลางกับบิ๊กเนาะ บิ๊กก็จะมีความสุขกับสิ่งที่บิ๊กได้ทำ และก็จะมีคนเข้ามาชื่นชมว่าเป็นคนที่ใจกว้าง ไม่เอาอะไรจากอดีตแฟนเก่าเลยเป็นคนที่น่ารักและความมีเสน่ห์ของบิ๊กก็จะกระจายออกไปนะครับส่วนแพรวๆก็ต้องขอบคุณบิ๊กเนาะแล้วก็แพรวๆเขาก็ มีจุดยืนของเขามั่นคง มีความสุขของเขากับแฟนใหม่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามวัฏจักรการใช้ชีวิตนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ดูหมอลำดีๆไปกี่ปีนะแต่ก็พยายามที่จะรักษาร่างกายเหมือนพวกท่านนั่นแหละให้ไปให้ไกลที่สุดแล้วก็อายุเยอะยิ่งต้องแข็งแรงที่สุดนะครับเริ่มกิจวัตรประจำวันเริ่มทำกราฟทำเขียนทุกอย่างนะเกี่ยวกับการล่างไปวิ่งกี่โมงทำงานกี่โมงกินข้าวเมื่อไหร่ดูแลสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับอ่ะยังไงก็ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ